นิทรรศการใหม่ที่มิวเซียมสยาม วันนี้พี่โอ๊คมาร่วมเปิดงาน รากฐานสู่การวัฒนาจากปิยมหาราชาสู่มหาธีรราชเจ้า จัดขึ้นที่มิวเซียมสยาม ภายในนิทรรศการจะพาทุกท่านย้อนชม สิบห้า พรรษาแรก ในฐานะเจ้าชายของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงได้รับพระราชภาระสืบต่อสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ได้ทรงวางรากฐานเอาไว้ผ่านการบ่มเพาะเจ้าชายพระองค์น้อยพระองค์หนึ่ง โดยนิทรรศการแบ่งออกเป็น โซนราชโอรสดังทรงนึก บันทึกราชกิจ กิจการด้านศึกษา ศาสนาบำรุง มุ่งมั่นแก้วิกฤต อุทิศชีวิตเพื่อสยาม และตามรอยปิตุเรศ ในงานยังมีโซนที่เด็กเล็กและเด็กโตห้ามพลาด Kidscovery Zone พาเราเข้าใกล้สถาปัตย์ศิวิไลซ์ก่อนการอภิวัตน์สยาม ผ่านการลงมือทำทั้งเรซินจำลอง ปั๊มตึกตรายา เพ้นตึกโมเดลเก่า งานกระดาษสามมิติ และงานระบายสี นิทรรศการเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เท่านั้น อย่าลืมติดตามข่าวสารกิจกรรมพิเศษของนิทรรศการนี้ได้ทางเพจสยามเรเนซองส์และมิวเซียมสยามครับ